ผมร่วงหนักมากเลย บางหนักมากๆค่ะพี่ตาค่ะร่วงหนักมากบางหนักมากร่วงเป็นกำร่วงเป็นกระจุกหรือว่าล้านกลางหัวนะคะร่วงเป็นหย่อมนะบางกรรมพันธุ์ล้านพันธุกรรมค่ะอาการแบบนี้ทุกคนจ๋าบอกเลยว่าเรามีตัวช่วยให้ค่ะ ใครที่เข้ามาช่องนี้นะคะบอกเลยว่าโชคดีมากๆค่ะ ใครที่เข้ามาช่องนี้บอกเลยว่าโชคดีมากๆเพราะว่าช่องนี้คือช่องแบรนด์จากแบรนด์โดยตรงเลยนะช่องนี้คือช่องแบรนด์โดยตรงเลยค่ะสำหรับใครที่อยากได้สินค้าเพื่อเป็นการตอบโจทย์นะคะเนาะนะคะตอนนี้เราส่องกระจกดูที่รู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจเลยผมเราร่วงหนักมากเลยจับไปก็ร่วงนะคะตรงไหนก็บางค่ะนะคะรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจผมเราสร้างความมั่นใจกับเราได้นะจ๊ะทุกคนผมเราสร้างความมั่นใจให้กับเราได้นะคะเนาะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะนะคะความมั่นใจขึ้นอยู่กับผมเรานี่แหละวันนี้ถ้าเกิดเรามีปัญหาเรื่องของเส้นผมเรื่องของเส้นผมรากผมนะบอกเลยว่าโอ้โหเป็นอะไรที่หนักใจมากๆค่ะยิ่งเครียดยิ่งร่วงยิ่งร่วงยิ่งเครียดจ้านะคะวันนี้พี่ตามีตัวช่วยค่ะตัวช่วยนั่นก็คือตัวไบตีนตัวเซรั่มแล้วก็ตัวหางม้าค่ะ เซต3ตัวนี้นะคะเซต3ตัวนี้มาเท่าไหร่ก็ไม่พอเปิดโปรเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเปิดโปรเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเพราะว่ากดกันเยอะมากๆกดกันเยอะมากๆค่ะแล้วก็มีสอบถามกันเยอะมากๆค่ะนะคะสำหรับเซต3ตัวนี้กินยังไงถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงคะสูตรแรกเลยนะทุกคนสูตรแรกเลยค่ะสำหรับตัวหางม้านะคะหางม้าหรือว่าหางม้าเม็ดนะทุกคนจ๋าโทบี้แบบเม็ดนะคะวิธีการรับประทานสูตรแรกคือ1เลยให้กินตัวแบบเม็ดเนี่ยนะคะเช้า1เม็ดก่อนนอน1เม็ดนะคะ2ค่ะกินตัวไบตินแบบผงชงดื่มนะคะเนาะชงดื่มกับน้ำเย็นหรือว่าน้ำปกติก็ได้นะคะ3ช้อนต่อน้ำ1แก้ว3ช้อนต่อน้ำ1แก้วหรือว่า3ช้อนต่อน้ำ150 ml นะคะเนาะชงทุกวันค่ะช่วงประมาณกลางประมาณช่วงบ่ายได้เลยค่ะทุกคนจ๋าช่วงบ่ายได้เลยค่ะบ่าย2บ่าย3ได้เลยนะคะเนาะการกินแบบนี้ทำให้เรารับวิตามินครบ3เวลานะคะ เซรั่มค่ะเซรั่มนะคะใช้หยดลงบนหนังศีรษะค่ะตรงไหนที่มันบางตรงไหนที่มันร่วงบางกลางศีรษะหรือว่าล้านตรงไหนก็หยดตรงนั้นเลยค่ะแล้วก็ครึ่งๆให้เนื้อเซรั่มเนี่ยมันซึมเข้าสู่หนังศีรษะของเรานะจ๊ะเนาะนะคะโดยที่เราไม่ต้องล้างออกค่ะสามารถหยดได้ทั้งเช้ากลางวันเย็นค่ะสามารถหยดได้ทั้งเช้ากลางวันเย็นถ้าเกิดเราสระผมเสร็จแล้วนะคะถ้าเกิดวันไหนที่เราสระผมนะคะเช็ดผมมันหมาดหรือว่าแห้งก็ได้ค่ะแล้วก็หยดเซรั่มลงบนตรงหนังศีรษะนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าไปเป่าผมอีกรอบนึงนะคะเนาะให้มันแห้งนะคะเนาะเพราะว่าช่วงที่หลังจากที่เราสระผมเสร็จแล้วนะคะรูขุมขนของเราจะเปิดช่วงนี้ค่ะเซรั่มจะซึมเข้าสู่หนังศีรษะของเราได้ดีมากๆเลยจ้า อ่ะสำหรับนะคะสำหรับตัวเซรั่มช่วยเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเลยเซรั่มตัวนี้นะคะทุกคนจ๋าน้องเขาจะมีความกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะน้องเขาจะมีความกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะสำหรับเซรั่มนะคะสูตรเขาเรียกว่าเซตนี้นะ3ตัวเลยค่ะมีหางม้าเซรั่มแล้วก็บวกไบโอตินนะคะสำหรับเซรั่มตัวนี้นะคะจะมีสารสกัดจากโรสแมรี่นะคะซึ่งเขาบอกว่าได้ทำการศึกษามาแล้วนะคะว่าถ้าเกิดใครที่ใส่น้ำมันโรสแมรี่นะคะแบบเจือจางนวดลงไปบนหนังศีรษะประมาณวันละ2ครั้งนะวันละ2ครั้งนะคะเป็นระยะเวลา6เดือนเพราะว่าเส้นผมหนาขึ้นใกล้เคียงกับการที่เราดูแลด้วยการใส่ไมดอกซิดิลไปนี่ค่ะซึ่งจะเป็นกลุ่มยาที่ใช้การรักษาผมบางนั่นเองค่ะ น้ำมันมะพร้าวนะคะน้ำมันมะพร้าวตัวนี้นะคะใครที่ผมแห้งเสียผมแตกปลายสามารถใช้ตัวน้ำมันมะพร้าวตัวนี้นะคะหรือว่าเซรั่มเนี่ยหยดใส่ฝ่ามือนะคะแล้วก็ลูบลงไปเป็นเกล็ดผมได้เลยค่ะเกล็ดผมเราจะมีความชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะเนาะแล้วก็ดูแลตั้งแต่โคนผมยันปลายผมเลยจ้า สำหรับนะคะสำหรับเป็นแบบผงชงดื่มนะทุกคนจ๋าผงชงดื่มตัวนี้นะคะสารสกัดนะคะที่เราใส่เข้าไปบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆค่ะกลุ่มของวิตามินซีนะคะเนาะร่วมกับสารสกัดจากตัวหญ้าหางม้าค่ะซึ่งจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะเขาเรียกว่าประสิทธิภาพสูงมากๆเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะจะบอกว่านะคะช่วยลดการอักเสบและการถูกทำลายของเซลล์จากสารอนุมูลอิสระด้วยนะคะซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ผมเราแก่ลงหรือว่าหงอกขึ้นนะคะแล้วก็ผมร่วงได้มากขึ้นนั่นเองจ้า แบบผงชงดื่มตัวนี้นะคะรสชาติอร่อยนะคะรสชาติเปรี้ยวหวานกลิ่นแอปเปิลเลยสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็วมากๆค่ะไม่เกิดการระคายเคืองกระเพาะนะจ๊ะ สำหรับใครที่ร่วงหนักมากๆเลยนะไม่ว่าคุณจะเป็นบางกรรมพันธุ์ล้านพันธุกรรมมานะจ๊ะเนาะคุณผู้หญิงเป็นรอยแสกกลางรอยแสกกว้างค่ะไม่มีความมั่นใจค่ะหรือตอนนี้เราจับไปตรงไหนก็บางจับไปตรงไหนก็ร่วงค่ะ sensitive มากๆเลยนะจ๊ะเนาะแนะนำให้กินเซตนี้ได้ค่ะจากราคาปกติ1570จากราคาปกติ1570วันนี้มาจัดโปรให้นะใครทันคือกดไม่ทันต้องขออภัยนะราคา flash sale วันนี้ให้เลยค่ะ390 บาทส่งฟรีจ้ะ ใครยังไม่กดรีบกดเลยใครยังไม่กดรีบกดเลยค่ะทุกคนจ๋านะคะน้องกระซิบมาบอกพี่ตาสินค้าใกล้เหลือร้อยแล้วนะทุกคนจ๋ารีบกดรีบจิ้มเลยนะใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วหน่อยค่ะใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วหน่อยขอบพระคุณทุกออเดอร์จ้า สินค้าของเราจะส่งทุกวันนะสินค้าของเราจะส่งทุกวันปิดรอบบ่าย 3ทุกวันค่ะปิดรอบบ่าย 3ทุกวันนะคะเนาะใครที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ1-2วันนะจ๊ะเนาะใครที่อยู่ต่างจังหวัด 2-3 วันจ้านะคะจัดส่งฟรีทุกวันนะคะทุกคนจ๋าทุกออเดอร์ด้วยนะคะเนาะขอบพระคุณทุกคนด้วยนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะคะกดรัวหัวใจค่ะหรือว่าไปเก็บคูปองนะคะไปเก็บคูปองด้วยนะคะเพราะว่าเรามีคูปองส่วนลดให้ด้วยค่ะทุกคนจ๋าเราเก็บแล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมใช้กันด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือรีบชำระเงินค่ะถ้าเกิดเราไม่รีบชำระเงินนะคะคูปองจะเป็นของคนอื่นทันทีเลยจ้ะ รีบกดรีบจิ้มนะทุกคนจ๋ารีบกดรีบจิ้มเลยใครเห็นไลฟ์นี้แล้วรีบกดเลยค่ะใครเห็นไลฟ์นี้แล้วรีบกดนะทุกคนจ๋านาทีทองค่ะนาทีทองนะคะทุกคนจ๋าสินค้าใกล้จะหมดแล้วนะสินค้าใกล้จะหมดแล้วนะ3อย่างนี้นะคะ3อย่างนี้คุ้มมากเหมาะกับคนที่ผมบางมากๆเลยร่วงหนักๆเป็นคนที่ใจร้อนนะคะเนาะใช้อะไรไปก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะใช้หลายตัวมากๆค่ะพี่ตาจ๋านะคะแทบจะไปปลูกผมอยู่แล้วนะคะแต่ว่าขอลองอีกแป๊บนึงได้ไหมขอลองเป็นแบบเซตสุดท้ายได้ไหมนะคะแนะนำเซตนี้ค่ะ3อย่างนะคะไบโอตินนะคะแบบผงชงดื่มนะคะเซรั่มนะคะหยดบนศีรษะของเรานะจ๊ะเนาะหางม้ากินวัน2เม็ดได้เลยค่ะการกินแบบนี้ทำให้ผมเราหนาขึ้นดกขึ้นค่ะถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยผมเริ่มหนาเริ่มดกแล้วค่อยลดปริมาณตัวหางม้าเม็ดนะคะเหลือ1เม็ดก็ได้จ้า นะคะใครอยากได้วันนี้รีบกดนะทุกคนจ๋าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดแชร์กดคอมเมนต์ใครสั่งแล้วพิมพ์มาสั่งแล้วหน่อยจ้าใครสั่งแล้วพิมพ์มาสั่งแล้วหน่อยจ้านะคะขอบพระคุณทุกออเดอร์ด้วยนะจ๊ะเฮ้ยทุกคนจ๋าตอนนี้ออเดอร์ล้นทะลักแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ออเดอร์ล้นทะลักแล้วค่ะรีบๆเลยนะใครยังใจเย็นอยู่ใครยังใจเย็นอยู่ทุกคนจ๋าใครอยากจะดูรีวิวเพื่อเป็นการตัดสินใจไปดูรีวิวได้เลยค่ะไปดูรีวิวได้เลยนะรีวิวแน่นมากๆค่ะตอนนี้ 1,300 ท่านแล้วจ้า อย่าลืมกดติดตามช่องนะทุกคนจ๋านะคะใครที่เข้ามาใหม่สวัสดีทุกคนด้วยค่ะสำหรับใครที่ไม่ทันนะทุกคนจ๋าสำหรับใครที่ไม่ทันนะคะพี่ตาจะพูดอีกรอบหนึ่งนะไบโอตินเซรั่มแล้วก็หางม้าราคาปกติ1570ค่ะราคาปกติ1570วันนี้มาจัดโปรให้ราคา390 บาทค่ะ ส่งฟรีนะส่งฟรีทุกรายการค่ะส่งฟรีทุกออเดอร์ค่ะสำหรับใครที่ได้ราคาต่ำกว่านี้ก็ดีใจด้วยค่ะหรือใครได้มีคูปองส่วนลดด้วยทุกคนจ๋ารีบชำระเงินโดยด่วนเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รีบชำระเงินนะคะคูปองจะเป็นของคนอื่นทันทีเลยค่ะคูปองจะเป็นตกเป็นของคนอื่นทันทีนะผมร่วงผมบางร่วงหนักมากร่วงเป็นกำร่วงเป็นกระจุกนะลานกลางหัวนะคะล้านกลางหัวนะคะเนาะยังไม่ถึงกับล้านใส่ปิ๊งทุกคนจ๋ารีบกินเลยรีบกินเลยสำหรับตัวไบโอตินเซตนี้นะคะเนาะเซต3ตัวค่ะทุกคนจ๋าคุ้มมากๆเลยมาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะคะเนาะมาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือโอ้โหยอดขายบอกเลยว่าโอ้โหทุกคนจ๋าหลักหลายล้านยอดขายหลักหลายล้านนะคะแล้วก็วันหนึ่งส่งเกือบพันบ้านมาแล้วก็ยอดวันหนึ่งส่งเกือบพันบ้านนะคะเนาะนะคะสำหรับไบโอตินเซรั่มก็หางม้านะคะ3ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าโอ้โหโคตรคุ้มเลยค่ะโคตรคุ้มนะคะวันนี้ถ้าเกิดใครที่ยังไม่กดเสียดายโปรมากค่ะราคาปกติ1570ไม่ขายค่ะวันนี้จะโปรให้ราคา390 บาทส่งฟรีจ้า ใครที่ไม่ทันใครที่ไม่ทันหรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่พี่ตาจะพูดอีกรอบนึงนะคะ